สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ ก็ยังอยู่ด้วยกันในช่วงของ BrowseBook นั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อิงอ่านหนังสือบ่อยกว่าทำอย่างอื่นนะคะ อยู่บ้านเนาะ เอ่อ เก็บตัวนะคะ ไม่ ไม่ได้กักตัวนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ แค่เก็บตัวเฉยๆนะคะ ไม่ ไม่ได้ถนัดจะออกไปไหนเท่าไหร่นะคะ ก็เลยมีเวลาให้อ่านหนังสือเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีเวลานะคะที่จะเล่าพอดแคสต์นะคะ เอาหนังสือที่อ่านเนี่ยมาแบ่งปันนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นนิทานละกันนะคะ กับเล่มนี้นะคะ ที่เป็นเล่มที่มีภาพประกอบสวยงามด้วยนะคะ กับนิทานที่มีชื่อว่าเจ้าชายเดียวดายในอาณาจักรล่องหน หรือว่า theinvisiblekingdom ค่ะ งานจากคุณร็อบไรอันค่ะ สำหรับเล่มนี้นะคะ อิงรู้จักงานชิ้นนี้เนี่ยเนื่องจากผู้แปลเลยนะคะ ผู้แปลก็คือพี่สิงห์นะคะ คุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุลนะคะเฮียสายเถื่อนนะคะ ที่เราติดตามอยู่นะคะ จริงๆเล่มนี้เนี่ยเป็นงานแปลนะคะ เก่าแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างหาเล่มได้ยากมากเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อิงเห็นว่าพี่สิงห์แปลไว้ อิงก็เลยอยากรู้ว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็หาสั่งมาจากออนไลน์นะคะ เล่มนี้เข้าใจว่าเป็นมือสองด้วยนะคะ ที่ได้มานี่นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า จริงๆผิดคาดนะ เพราะว่าตอนที่เราเห็นนะคะว่าเป็นหนังสือแบบไหนเนี่ยคิดว่าเป็น Pocket Book นิยายนะคะ ด้วยความที่คิดว่าพี่สิงห์น่าจะแปลเล่มหนาหน่อย ปรากฏว่าเป็นเล่มปกแข็งแล้วก็เป็นนิยายเล่มใหญ่นะคะ ไซส์ เอ สี่ มาเลยนะคะ แล้วก็มีภาพประกอบที่สวยงามออกไปทางนิทานนิทานวรรณกรรมเยาวชนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้เป็นแนวนิยายซะทีเดียวนะคะ เล่มก็คือจะไม่หนามาก มีภาพประกอบสวยงามนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องด้วยตัวอักษรใหญ่นิดนึงอ่ะก็อาจจะ เด็กกว่าเยาวชนมาอีกหน่อยนึงนะคะ อาจจะวัยประถมนะคะได้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมของเล่มนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ เล่มนี้ออกจะเป็นนิทานมากกว่านิยายนะคะ แล้วก็มีการเล่าเรื่องในแบบสร้างรายละเอียดในโลกจินตนาการเนี่ยเยอะนะคะ แต่เทคนิคการเล่าเนี่ยก็มีความแปลกใหม่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเวลาอ่านๆไปนะคะ ก็รู้สึกว่าจะจินตนาการถึงเสียงของพี่สิงห์เนี่ยพากไปด้วยนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เล่มนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าชายนะคะ เจ้าชายน้อยเนี่ยที่เติบโตขึ้นมาในพระราชวังนะคะ แล้วก็ไม่เคยออกไปข้างนอกค่ะ ไม่เคยไปที่ไหนเลย แล้วก็ยังต้องศึกษาเรียนรู้วิชาการต่างๆมากมายนะคะ จนทำให้ตัวเจ้าชายเนี่ยห่างเหินกับทุกคนรอบตัวนะคะ ไปหมดแม้แต่พระราชากับพระราชินีผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็ตามนะคะ แทบจะไม่มีเวลาได้เจอกันหรือว่าพูดคุยกันเลยนะคะ ทำให้เจ้าชายน้อยเนี่ยนะคะ มีเพียงเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวนะคะ ที่สามารถพูดคุยอย่างเปิดอกได้นะคะ ก็คือ ชายผู้ที่ทำหน้าที่ขัดรองเท้าอยู่ชั้นใต้ดินนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าชายน้อยเนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทั่วพระราชวังแล้วก็ลงไปเดินเล่นที่ชั้นใต้ดินค่ะ ก็เลยเจอชายผู้ที่ทำหน้าที่ขัดรองเท้าคนนี้นะคะ ที่ยอมพูดคุยยอมฟังสิ่งที่เขาพูดด้วยนั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันในที่สุดนะคะเรื่องราวตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเมื่อตอนที่ว่าเจ้าชายเนี่ยอยู่ดีๆนะคะ ก็ได้ค้นพบกับห้องลับนะคะ ห้องนึงบนเพดานของห้องนอนตัวเองนะคะ เขาก็ได้ไต่ขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็พอไต่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้ไปเจอกับหน้าต่างบานหนึ่งนะคะ ที่มีแสงลอดเข้ามา เจ้าชายก็ตัดสินใจเปิดหน้าต่างนะคะ ทำให้เขาได้มองเห็นนอกวังเป็นครั้งแรกนะคะ ว่าข้างนอกวังเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้พบกับสิ่งตื่นตาตื่นใจมากมายนะคะ ทำให้เจ้าชายเนี่ยตัดสินใจที่จะปีนค่ะ ปีนหน้าต่างนะคะ ข้ามออกมานะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นนะคะ นอกวังนะคะ ไปเดินดูประชาชนอยู่อย่างไร ไปเดินดูแสงไฟ ไปเดินดูวิถีชีวิตของคนอื่นที่เกิดมาเขาไม่เคยเห็นเลยนะคะ ถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับเจ้าชายด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็ต้องไปติดตามนะคะ ในหนังสือนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเล่มนี้เนี่ยจัดว่าเป็นนิทานที่อ่านสนุกเพลินๆดีนะคะ แล้วก็จะบอกว่าภาพประกอบเนี่ยสวยงามเติมเต็มจินตนาการดีมากเลยนะคะเล่มนี้เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในสามเล่มนะคะ ในชุดไตรภาคนั่นเองนะคะ ยังมีอีกสองเล่มนะคะ ก็คือ The Kingdom Review นะคะ แล้วก็ The Invisible Kingdom นะคะ ซึ่งดูจากระยะเวลาที่นานมากแล้วเนี่ย อิงพยายามหานะคะ ว่าอีกสองเล่มนี้มีการได้แปลเป็นไทยไหม แต่ดูแล้วไม่มีวี่แววเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะไม่ได้อ่านในเวอร์ชันไทยนะคะ น่าเสียดายมากๆ แต่ถ้าใครอยากอ่านนะอิงคิดว่าน่าจะยังหาได้นะคะ ที่ อีบุ๊ก อ่า Amazon อะไรแบบนี้นะคะ ลองหาดู แต่ว่าอิงลองหาเวอร์ชันแปลภาษาไทยดูแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะไม่ได้มีการแปลเพิ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะ เล่มนี้น่าจะเป็นเล่มแรกเวอร์ชันเดียวนะคะ ของของไตรภาคนี้นะคะ Invisible Kingdom นี่ที่พี่สิงห์แปลมานี่เองนะคะ ก็น่าเสียดายมากๆ แต่ใครที่อยากไปหาอ่านต่ออิงลอง search ดูนะคะ ใน Amazon จะมีทั้ง e-book ทั้งแบบ hard copy นะคะ ก็อีกสองเล่มนะคะ อิงบอกชื่อให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ The Kingdom Review แล้วก็ The Invisible Kingdom ค่ะ ใครที่สนใจเป็นงานเขียนจากนักเขียนที่ชื่อว่า Rob Ryan ค่ะสำหรับ quote ของเล่มนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็น quote ที่จริงๆเนี่ยหนังสือเล่มค่อนข้างบาง อิงแทบจะหาประโยคที่รู้สึกว่า relate กับเล่มนี้ไม่ค่อยได้ แต่ก็เจอประโยคนึงนะคะ เป็นประโยคที่ชายขัดรองเท้านะคะ ได้พูดกับเจ้าชายไว้นะคะ ตอนที่เจ้าชายเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็บอกกับชายขัดรองเท้าว่าฉันมีความลับจะบอกนะ ชายขัดรองเท้านะคะ ได้พูดประโยคห้ามไว้ บอกว่าอย่าเพิ่งบอกนะนะคะ แล้วก็พูดประโยคนี้กับเจ้าชายค่ะ เขาบอกว่าอย่าพูดอะไรต่อนะเพราะความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คือความลับที่ไม่มีใครรู้ ประโยคนี้นะคะก็คือเป็นประโยคที่ชายขัดรองเท้านะคะเหมือนได้สอนนะคะเหมือนได้ตั้งใจบอกอะไรบางอย่างกับเจ้าชายนะคะเจ้าชายก็เลยตัดสินใจที่จะไม่บอกความลับนั้นกับชายขัดรองเท้าอีกต่อไปนะคะจริงๆเขาเป็นวันที่เขาเนี่ยได้ไปเจอความลับไปเจอความลับบางอย่างแล้วอยากจะมาบอกมากแต่ชายขัดรองเท้าได้ห้ามไว้ว่าอย่าบอกเลยนะคะเพราะว่าความลับที่ที่ดีที่สุดนะคะก็คือไม่ควรจะมีใครรู้มันควรจะเป็นความลับต่อไปนั่นเองค่ะอิงก็เลยคิดว่าเป็นประโยคนี้ที่เหมาะกับเล่มแรกเล่มนี้นะคะเนื่องจากความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าชายนะคะแล้วก็ความตื่นเต้นในการที่อยากจะเล่านะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันดูเป็นกลิ่นอายของหนังสือเล่มนี้เล่มแรกเนี่ยมากที่สุดส่วนอีกสองเล่มนะคะก็อย่างที่บอกนะคะใครที่สนใจลองไปหาดูได้ตาม อีบุ๊ก หรือว่าตาม Amazon นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับเล่มนี้เนี่ย The Invisible Kingdom เจ้าชายเดียวดายในอาณาจักรล่องหนเล่มแรกนี้นะคะคิดว่าน่าจะไม่มีตีพิมพ์เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะคะก็น่าจะยังหาเป็นมือสองอยู่ได้บ้างนะคะถ้าเกิด search ตามกลุ่มหนังสือมือสองใน Facebook ก็น่าจะยังมีนะคะใครที่สนใจลองตามหาดูได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากให้อิงนะคะรีวิวหนังสือเล่มไหนนะคะหรือว่าจะแนะนำหนังสืออะไรอยากให้อิงอ่านอยากให้อิงรีวิวนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะใน Facebook แล้วก็ Twitter นะคะของ Better Story Podcast นะคะเจอกันได้ช่องทางเดิมนะคะแล้วก็ฝากติดตามพอดแคสต์ของ Better Story Podcast ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ Apple Podcast นะคะ BlockDit นะคะ Pillowcast นะคะแล้วก็อิงย้าย host มาที่ Anchor ดอท เอฟ เอ็ม แล้วด้วยนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะสุดท้ายนี้หวังว่าพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ที่ BrowseBook และพอดแคสต์อื่นๆนะคะในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้อิงไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ